คนที่เกิดวันอังคารจะเด่นเรื่องของโชคลาภนะแสดงความยินดีเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้โชคลาภกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างฟลุกๆเลยทีเดียวช่วงนี้นะจะต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระนะคะทำบุญบ่อยๆนะคะหรืออาจจะมีการเสริมดวงในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้ก็ได้อันนี้จะเป็นการเสริมดวงเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของการงานค่ะใครก็แล้วแต่กำลังคิดจะเริ่มงานตัวใหม่ตรงนี้ทำได้เลยหรืออาจจะมีการคิดว่าเราจะโยกย้ายไปทำงานที่ใหม่ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันแล้วมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีการเงินเริ่มดีกว่าเดิมนะคะตอนหน้านี้มันอาจจะติดขัดฝืดเคืองอยู่บ้างแต่ตอนนี้มันจะดีกว่าเดิมยังมีโชคลาภเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินอีกต่างหากอะ สำหรับความรักคนที่มีคู่อยู่ความรักสดใสปัญหาต่างๆที่มีเข้ามามันก็จะเริ่มคลี่คลายมันเริ่มดีขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนโสดจะมีเพศตรงข้ามที่คุณถูกใจเข้ามาในชีวิตคนคนนั้นจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขรู้สึกชื่นอกชื่นใจในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน คนเกิดวันนี้นะให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคประจำตัวไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุจากความประมาทความซุ่มซ่ามของคุณนี่แหละสำหรับตัวเลขมงคล เลข 5 เลข 4 เลข 2